คนจนคืออายวันวาเลนไทน์ยังไปไต้หนู ก็เพราะหัวใจไร้คู่หากินหาอยู่มันดังดิ้นรน เมื่อใจอ้างว้างก็เปิดเพลงฟังวิทยุชุมชนสารคาตาส่งร้านค้าตามบนเอ้าสุขแบบจนจนคนบ่มีแฟนเอ้า รถขับเคลื่อนล้อนา คู่บตาเป็นหมู่คู่ใจ ฝนมาไทยนาก็ได้มีบุญบ้านไหนก็ไปฟังลำกับแม่ ชุดเก่งของอายคือส่งยีนกับเสื้อยืดพูดแอนหากินมันถึงสิกันดานแฟนหัวใจฟันแอนแมนชีวิตยังจนมา เฮ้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  ขอบคุณนะครับ ไอ้หนุ่มชุมชนมีคนขนานนามให้ เอิดหมูกินต้มไก่เมาเอาใส่ใบบักคำยามน หยอดตู้โทรมาหน้าไหมเอาหม้อเพลงจากใจให้ผู้ลางคนผ่านอายในเจชุมชนเปิดเพลงดอนดอนให้คนฟังน้ำกันเอ้า คนจนคืออา วันวาเลนไทน์และยังไปไทยโน ความจนสอนให้คนสู้ก็พอได้อยู่มอมือมอมวัน แต่ถ้าได้น้องมาประคองคงดีกว่านั้นสิกู้เงินและกองทุนหมู่บ้านมาช่วยสร้างฝันในวันแต่งเรา
แหน่เฒ่าเจ้าสิไปไส
ว่าสิไปยิงหนูแหล้ว
มื้อนี้วันวาเลนไทน์เด้เจ้าสิไปยิงหนูได้จั่งใด
โอ้ย วันวาเลนไทน์ก็สร้างเถอะ
ห่วยคือสิว่าจั่งซั้นข้อยก็อยากได้อยู่ได้ดอกกุหลงกุหลาบก็ได้
ดอกกุหลาบบ่ต้อง เดี๋ยวมื้อแลงข่อยกลับมาจะยิงหนูเดี๋ยวข่อยสิจัดให้เองเจ้าเจ้าจักดอก
เอออันนั้นน่ะข้อยอยากได้ดอกอันนั้นล่ะเฒ่าเอาหลายๆดอกเด้อ
เออ เออ ไปข่อยไปก่อนเด้อ
เออเออไปมันหมาน